เอาอย่างนี้แล้วกันคุณไม่ต้องมองไกลคุณว่าตลาดหุ้นไทยนี่สะอาดไหม สภาเนี่ยมันเหมือนคาสิโน พวกที่แบบว่าเล่นละครเก่งสร้างภาพเก่งมักจะได้ พอผมไปถึงร้านขายผลไม้ผมก็เอาใบไปตีปุ้งปุ้งปุ้งร่ำรวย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 รวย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 อย่างเดียว คนที่จะให้คนกรุงเทพเลือกได้เนี่ยผู้ว่าเนี่ยจะต้องสร้างภาพเก่งมากๆเลย
คือที่เนี่ย เสน่ห์จริงๆเนี่ยอยู่ที่ไหนคุณชูวิทย์เคยมากับผม น้ำซุป
อันนี้ต้องยอมรับ
คือน้ำซุป
ใช่
ปริศนาน้ำซุปแล้วก็เส้นบะหมี่
ใช่แต่อันนี้ฮ่องกง
เส้นบะหมี่ที่มันฮ่องกง ใช่ไหม
ใช่ เพราะผมเคยไปกิน ฮ่องกงก็มีแบบนี้
ใช่ไหมแต่ซุปมันดีมาก
ใช่ ซุปอาจจะอย่างนี้ก็เหมือนกัน ที่ใส่ไอ้วาซาบิเนี่ย
แล้วก็ซุปที่นี่เนี่ยผมเคยถามเขาใช้เนื้อหมู
อันนี้เหรอ
ไม่ได้เป็นกระดูกหมู
โอ้
นี่อันนี้กินจะใส่สักนิดนึงให้มันซึ่งสุกซึ่งดิบนี่
ใช่ใช่
คือลวกนิดเดียวลวกแป๊บเดียวเขาเรียกอะไรลวกแป๊บเดียว
ใช่อย่าลวกนาน
นั่นบะหมี่ลงไปแล้วไหนตะกี้ใครบอกอิ่ม
ก็แหมคุณเอ้ยมันของคู่กันเนี่ย
ฮะนี่บะหมี่ลงไปก้อนหนึ่งเลยนั่นน่ะ
นะ มันของคู่กันเนี่ย
นี่ เราลวกแป๊บเดียวอย่างนี้
อย่าลวกนาน
ใช่ไหม
ลวกนานไม่ดี
แล้วก็จิ้มซีฟู้ดอารมณ์ซีฟู้ด
ใช่
นี่คือข้างในยังดิบนะ
ใช่
ให้สุกนอก
ใช่เหมือนเนื้อ ผมไม่กินเนื้อนะแต่ว่าคนกินเนื้อไม่ควรแบบหมูสุกแบบเพราะมันแข็งไป
อืม
ถ้าคุณกินลวกนานไปมันก็แข็ง
อืม
แต่คุณจะกินกันเหรอคุณกินข้าวไปสองจานแล้วนะ
คุณกินข้าวหลำเดียวไปสองจาน
ผมกินข้าวไปสองชามไม่ใช่สองจาน
นี่ บะหมี่เขาดีจริงๆเนี่ย
เห็นไหมคุณก็อดไม่ได้
คือน้ำซุป กับเส้น นี่ เส้นมันเส้นเล็กนะ เนี่ย บอกอิ่ม ดูคนอิ่มนั่นน่ะ
ไอ้นี่มันกินได้อร่อยมันกินไปสักหน่อยนึง
นะ อร่อย โอ้โหนี่เต็มที่เลย เนี่ยดูเส้นบะหมี่ไหม นี่บอกให้เอาตัวเล็กสุดเลยเนี่ยบังเอิญมีตัวเล็ก หรือจะเอาตัวใหญ่ตัวไหม
อืม
อ่ะแล้วมาถึงของหวาน
อืม
อันนี้คือของโปรดคุณชูวิทย์ใช่ไหม
ของโปรดคุณด้วยอ่ะ <laughs> คุณ
ฮะ อันนี้คือสาคูตุ๋นมะพร้าวอ่อน
อืม
เขาใช้มะพร้าวแล้วก็มีนี่อะไรเขาเรียกอะไรนะกินแล้วฉลาดอ่ะ แปะกล้วย
แปะกล้วยใช่ไหม
กินแล้วความจำดี
อืม
ถ้ากินแล้วฉลาดกินปลา
อืม
ถ้ากินแล้วความจำดีต้องกินแปะกล้วย
ของแพงนะนะ เออ
อันนี้เป็นความเชื่อแบบจีนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตุ๋นนะคุณชูวิทย์อ่ะ
อ้าว อ้าวผมก่อนเหรอ
อ้าวชัวร์สิ
โอ้โห
เอ๊ะผมก็ไม่เห็นคุณกินขนาดนี้มานานนะ
ใช่
ปกติเห็นกินนิดหน่อยนะกินอาหารใช่ไหม
ใช่หลังๆกินไม่ได้เยอะหรอก แต่มาร้านเนี้ยก็บอกแล้วไง สมบูรณ์เนี่ยมันสมบูรณ์จริง
ผมใช้กะทิเยอะ อ้าวโอ้โห อันนี้ที่ผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหมอันนี้เนี่ยคือเราคนไทย
ๆอืม
แล้วก็จีน
ผสมกัน
ผสมกับอารมณ์แต่ว่า
ใช่ ใช่
คุณรู้ไหมว่า ปัจจุบันเนี่ย signature ของหวานของไทยที่ฝรั่งหรือคนจีนคนเกาหลีคนญี่ปุ่นชอบมากคือข้าวเหนียวมะม่วง
อืมอืมอืม จริงเหรอ อือหือ
คือ ผมสังเกตดูนะว่าเขาสั่งเขาชอบแบบนี้
โอ้โห ไม่เกรงใจแล้วนะ
อ้าวไหนบอกว่าอิ่มอ่ะ
ก็มาเรื่อยๆก็กินเรื่อยๆแล้วกัน อืม ผมชูวิทย์เนี่ย คู่กับชูชก ยอมท้องแตกตายเลยวันนี้เอา
คือแกเป็นคนรอบตัวแล้วที่ผมจะบอกให้ประวัติศาสตร์นี่รู้เยอะ
เออ
ธุรกิจนี่มีประสบการณ์ทั้งธุรกิจ สีขาวสีเทา
ได้
สีเทาเข้ม
ได้
แต่ยืนยันไม่เคยทำสีดำไม่เคย
สีดำผมไม่เคย
ถูกไหม
ไม่เคย
เพราะฉะนั้นมันกลั่นกรองรวมกันมา
แล้วคุณสรยุทธรู้ไหมว่าสังคมนี้เนี่ย มันสีเทามากกว่าครึ่งหนึ่งนะ แต่แซงทำเป็นขาว
อืม
จริงๆคุณจะไม่รู้เลยว่าในสังคมไทยเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันคุณไม่ต้องมองไกลคุณว่าตลาดหุ้นไทยนี่สะอาดไหม
คุณจะไปพูดอย่างนั้นได้ไงอยู่ดีให้ผมไปพูด
เอ้า ไม่ใช่ผมพูดเอง
ฮะ
ว่ามันไม่ใช่สีขาวมันสีเทา
ระบบตรวจสอบเขาเข้มข้นหนึ่งต้องมีธรรมาภิบาล1 2 3 4 5
นั่นแหละแกล้งทำ
ฮะ
แกล้งเป็นทั้งนั้นนะรู้ไหม จริงๆก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
วินยูชนจอมปลอมอย่างนั้นเหรอเหมือนในนิยายอย่างนี้เหรอ
ผมว่าไม่ได้อย่างนั้นหรอกถ้าคุณอยากจะรู้แต่ว่าผมรู้ว่าความลึกซึ้งเนี่ยของข่าว
อืม
ของคนเนี่ย
มันก็เป็นบางส่วนคุณอย่าไปเหมารวม
นะ เราไม่ได้เหมารวมหรอกแต่ว่าครึ่งหนึ่งของสังคมทุกสังคมเลยไม่ใช่สังคมไทยอย่าไปว่าสังคมไทย
อืม
เป็นสีเทา แต่สังคมไทยเนี่ยเทาเยอะ
คุณบอกว่ากว่าครึ่งสีเทาอ่ะ
กว่าครึ่งสีเทา
เช่น
อะไรที่ไม่เสียภาษี นั่นแหละเทาไหม
ไม่หยิบภาษี
ไม่เสียภาษีหรือเสียภาษีไม่เต็มเสียภาษีครึ่งเดียวหลบภาษีอย่างนี้ถือว่าเทาไหมอ่ะผมถามคุณ
ถ้าว่าตรงไปตรงมาก็ต้องถือว่าเทา
นั่นน่ะนะก็ฉะนั้นมันก็ต้องเทามากกว่าสิเพราะคนไม่เสียภาษีเนี่ยมันเยอะกว่านะ
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าสะอาดสะอาดมีคุณธรรมมาไล่มาดู เสียภาษีครบถ้วนถูกต้อง
อืม อืม
แบบที่ไม่หลบไม่เลี่ยงไหม
อืม มีไหมล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสีเทาเนี่ยอย่าไปรังเกียจประเทศไทยเราขับเคลื่อนด้วย
ผมไม่เคยรังเกียจผมนี่
ไม่ผมพูดถึงคนที่ดู
ผมเป็นคนบอกว่าสังคมมันต้องอย่าไปคิดว่าขาวคือความ ใช่ไหม
อย่างเช่นคุณพูดเนี่ย เวลาพูดกันเนี่ย คนดีเฮ้ยคนนี้คนดีนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่โอ้แสดงว่าไอ้คนกินเหล้าคนสูบบุหรี่นี่มันเหี้ย
อืม
คนไทยเรามันวัดตรงที่ว่าไอ้คนนี้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่คือคนดีทั้งที่ไม่ใช่
มันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวถูกไหมล่ะ
เออ
บางคนสรุปจำคำจัดความ
เออมันคุณมันมีประโยคอย่างนี้เลย
คำจำกัดความว่า
เขาคนด
คนีดีนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อ่ะ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เอาไอเราสูบบุหรี่เรากินเหล้าเอาเราเลวแล้วเนี่ย
เราเป็นคนเลว
ซึ่งมันตรงนั้นมันไม่ใช่เกณฑ์ตัดสินแต่เราปลูกฝังกันมาแบบนั้น
เราดูกันไปแต่ภายนอก
อืมอืม
เราเห็นว่าคนหนึ่งเนี่ยโอ้ยภาพเป็นด็อกเตอร์นะภาพเป็นคนดีนะภาพรักลูกรักเมียนะ
อืม
สรุปแล้ว จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม
อย่างพ่อค้าเงี้ยไอ้นี่ขับรถเบนซ์มาโอ้โหมันบ้านมันหรูหรามีสระว่ายน้ำแต่จริงๆมันกู้เขามา มันไม่ได้มีเงินเห็นไหม
อืม
ส่วนไอ้คนมีเงินจริงๆเนี่ยมันดันเก็บตัว High profile แม่งดัน low profit
อืม
ส่วนไอ้พวก low profit แม่งมา high profile
<laughs>
ตอนนี้ผมกลับกันแล้วเนี่ย
อืม
high profile แต่ low profit
เอ้ยไม่อยากจะไปเล่นการเมืองเลือกตั้งผู้ว่าจะมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมมันกว่าวิจารณ์วิเคราะห์สนุกกว่าเยอะ
ไม่คุณดูสนุกมากเลยนะ ชัชชาติใช่ไหม
เออ
สุชัชวีใช่ไหมดรเอประชาธิปัตย์นะ
อืม อืม
และไหนจะอัศวินขวัญเมือง
อืม
สมมติสี่คนนี้แล้วถ้ามีชูวิทย์อีกคนโอ้โหหาไม่จืด
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเอาผมก็ไปเกี่ยวเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา พอแล้วครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยตอนนั้นได้ที่สามนะ
<laughs> ผมเป็นคนขอดู ไม่เอาแล้ว
ได้ที่สามมันคือเขาแข่งกันเนี่ยแคนดิเดตเขาแข่งกันเนี่ย บี้กันไปบี้กันมาเนี่ย
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
ชูวิทย์ที่สาม
คุณรู้ไหมว่า มันมีจุดจุดหนึ่งที่คนเราควรจะบอกว่าพอ ไอ้จุดที่คำว่าพอเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ประชดใครกับประชดใครกับ
ไม่ผมไม่ได้ประชดแต่ผมพูดความจริงอย่างสมมติว่าคุณไปเล่นการพนัน
อืม
หรือคุณต้องตัดสินอะไรที่สำคัญหนึ่งอย่างหนึ่งในชีวิต
อืม
คุณต้องบอกว่า ตัดใจว่าพอแล้ว จบแล้วลุกออกจากโต๊ะซะ เขาบอกให้คุณเลิกในเวลาที่คุณบอกว่า เลิก ดีกว่าที่เขาบังคับให้คุณเลิกหรือคุณเลิกเพราะคุณเจ๊ง
อืม
นักการเมืองผมเห็นมาเยอะแล้ว มันเลิกเพราะถูกบังคับให้เลิกหรือเลิกเพราะตัวเองเจ๊ง แต่ผมเลิกตอนที่ผมยังพร้อมผมสามารถบอกได้เต็มปากว่าผมเลิกผมพอแล้ว
อืม อืม ไม่มีทางเลย
ลืมไปได้เลย
อืม
ลืมไปได้เลย
ตอนนี้เป็นคนคอยวิจารณ์ดีกว่า
สนุกกว่าเยอะ
อืม
แล้วผมวิจารณ์ใครคนนั้นก็จะ ได้หรือไม่ได้ด้วย
ตกลงกันเลยจองตัวเลยนะ สมมติต่อไปมีการเลือกตั้งผู้ว่าเขาจัดรายการดีเบตเลือกตั้งผู้ว่า คุณมาเป็นพิธีกรคู่กับผม ถามคู่กันเลย คุณชูวิทย์เป็น ใช่ไหมดีไหม
ผมไม่ปฏิเสธแต่ผมจะบอกคุณอย่างหนึ่ง
ว่า
ว่าการเลือกตั้งของคนกรุงเทพครั้งนี้ คุณจะพยากรณ์ เขาเรียกว่าหักปากกาเซียน
คือ
เพราะคนกรุงเทพมักมีนิสัยกลับไปกลับมา เอาผมถามคนบางคนนะว่าสสเขตบ้านคุณเป็นใครเขายังไม่รู้เลย แต่ถ้าคนบ้านนอกเนี่ยเขารู้หมด เพราะคนกรุงเทพเขาไม่พึ่งนักการเมือง ไม่สนใจเพราะเขามีครบหมดนะ
แต่เขาพึ่งภาพใหญ่เขาพึ่งภาพใหญ่พึ่งกระแส
รถไฟฟ้า นั่นไงพึ่งกระแสเพราะฉะนั้น
พึ่งกระแสเช่น ในซอยอะไรยังไงเนี่ยใครอะไรยังไงไม่สนไม่ค่อยซีเรียสเท่ากับ ภาพรวม โซเชียล
พวกที่แบบว่าเล่นละครเก่งสร้างภาพเก่งมักจะได้ยุคนึงสมัยหนึ่งคุณก็จะเห็นไงว่าคนหนึ่งเอาเครื่องมาวัดอากาศอ่ะโอ้โหใส่รองเท้ากันน้ำบูทกันน้ำเดินเนี่ย คุณไม่เห็นคนไทยชอบคนกรุงเทพชอบคนกรุงเทพชอบพวกสร้างภาพไอ้คนไหนสร้างภาพเก่งๆอาจจะได้
นี่ไปว่าเขาทำไมเนี่ย
นี่ชมเขานะ นี่ชมเขานะเนี่ย
ชมว่าเขาเก่ง
เพราะว่ามันมีคนเก่งคนโง่ไงคนโง่มันคอยทำลายภาพตัวเอง
<laughs> เอาว่าใครครับ
ไม่ใช่ก็
ว่าคนโง่คอยทำลายภาพตัวเองคุณว่าใครมาชดก็อีก
ผมไม่ได้ว่าใครผมไม่ได้ว่าใครผมเลิกว่าแล้ววันนี้ผมมีแต่ชีวิตผมมีแต่ชมเขาผมไม่ว่าหรอก
ที่พูดมันนี่ชมเหรอ
ชมเพราะว่าคนที่จะให้คนกรุงเทพเลือกได้เนี่ยผู้ว่าเนี่ยจะต้องสร้างภาพเก่งมากๆเลย ต้องสร้างภาพเก่งมากๆต้องไปลูบหัวเด็กต้องไปยกมือไหว้คนแก่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์คนพิการต้องทำยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละคือการสร้างภาพถามจริงๆว่าเคยทำได้ไหมมันทำไม่ได้หรอก มันทำไม่เคยได้ พอมาเป็นผู้ว่าปุ๊บมันไม่เคยทำได้แต่ตอนยังไม่เป็นนะทำสารพัดจะทำ
คือ ผมรู้นะผมจะบอกเบื้องหลังอย่างที่ไม่มีคนเคยรู้ ตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
อืม
พยานอยู่ด้วย
อืม
คือทุกวันเขาต้องออกไปพื้นที่ไปหาเสียง
อืมใช่ใช่
ถูกไหม หาไปหามาปุ๊บถึงเวลาวันนี้ ไปก็ไม่ได้กี่คนหรอกกูไม่ไปละ
นี่คุณว่าเรื่องจริง ผมวิเคราะห์แล้วนะ
คือนี่
ผมยอมรับ
คือเป็นนักการเมืองที่ขี้เกียจ
ผมยอมรับวันไหน
คือวันนี้เราไปหาเสียงนัดคิวไว้หมดละโอ้ไปได้เจอกันได้กี่คนเนี่ยโอ้ก็จะไปไว้
ใช่เพราะว่า
คือ
power ของสื่อไง ผมบอกเลยพวกที่ออกไปหาเสียงยกมือไหว้แจกใบปลิวโง่ทั้งนั้นนะ
ไม่เขาต้องการให้สื่อไปทำข่าวลำพังเฉพาะพื้นที่นั้นน่ะมันก็คือแคบ
ก็ใช่ไง
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าได้กี่คน
ไอ้นั่นฉลาดแต่มันมีบางคนที่มันเดินจริงๆอ่ะเดินแล้วจนรองเท้าพังเดินแจกใบปลิวด้วยนะ
ก็มันบอกว่า
อย่างนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูก
คือวิธีถูกคือแบบนี้
วิธีที่ถูกคือวิธีของผม
กะล่อนนะ
ไม่ได้กระล่อน
กะล่อนนี่เลยว่ากะล่อน
วิธีของผม คุณดูแล้วกันนะคุณออกทีวีหรือออกสื่อเนี่ยในไม่ต้องนาทีเดียวอ่ะคุณคิดว่าคนดูกี่คน
เออ เออ เยอะอ่ะ
คนที่ไปแจกใบเนี่ยคุณคิดว่าแจกได้กี่คนในวันหนึ่งแจกได้1,000 คนไหมไล่1,000 คนนี้เลือกคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
บางทีรับบัตรไปเสร็จโยนทิ้งเลยเวลาคุณหันหลัง
เออ
ผมเลยต้องลงนะไงเวลาไปหาเสียงเวลาไปแจกใบปลิวผมต้องบอกว่า ขอให้มีลูกก็เก่งขอให้มีหลานก็เลี้ยงขอให้มีผัวก็รักขอให้มีเมียก็ไม่ทิ้งเก็บหมดทุกคน ค้าขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยแทงหวยก็ขอให้ถูกเห็นไหมเขาจะเก็บใส่กระเป๋า
อันนี้คือคิดอย่างนี้กลัวเข้าไปทิ้งพอรับหลังเราปุ๊บ
โอ้ยทิ้งทั้งนั้นนะถ้าผมไม่พูดอะ ใส่กระเป๋าเลยครับพอพูดอย่างเงี้ยพอผมไปถึงร้านขายผลไม้ผมก็เอาใบไปตีปุ้งปุ้งปุ้งร่ำรวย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 รวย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 อย่างเดียวไม่กล้าทิ้งเหรอ ไม่กล้าทิ้งไม่มีใครทิ้งใบหาเสียงผมเลย ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นมันมีวิธี ก็คนกรุงเทพกับวิธีการหาเสียง
เออ
สมัยก่อนไปเหนือนะเขาไม่ให้พวกประชาธิปัตย์เข้าผมบอกว่าเขาเลือกใครเลือกยิ่งลักษณ์ผมบ้านผมก็เลือกยิ่งลักษณ์นะไม่เลือกยิ่งลักษณ์ได้ไงแต่บ้านคุณมีกี่คน10
เออ
คนก็เลือกยิ่งลักษณ์9 คนเลือกชูวิทย์สักคนหนึ่งเป็นไรล่ะ
<laughs>
พอไปใต้เขาบอกว่าเลือกประชาธิปัตย์นะยิ่งลักษณ์มาไม่ได้ผมไปตรังผมบอกผมเลือกชวนนะ ผมเลือกชวนแต่บ้านคุณมีกี่คน10 คนก็เลือกชูวิทย์คนหนึ่งเลือกชวนไปเลย9 คน ประชาธิปัตย์เลือกไปเลย
นี่พูดกันตรงๆเลย
ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าถ้าผมไม่อยู่อย่างนี้ผมก็เข้าที่ไหนไม่ได้เลยดิผมก็ไม่ได้คะแนนดิผมได้คะแนนเกือบล้านน่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเลือกตั้งได้ปาร์ตี้ลิสต์มา5 คน
4 คน
4 คน
เกือบ5
แล้วถูกหักหลัง
ได้
ประสบการณ์
ประสบการณ์มันก็บอกแล้วความโลภคือสภาเนี่ยมันเหมือนคาสิโน
เอาอีกแล้ว
ผมจะบอกคุณให้เลยสภานี่แหละคาสิโนดีๆนี่แหละคาสิโนโรยาลเลยแหละ
คือ
ก็คุณเข้าไปพอทำบัตรปุ๊บจากคุณแม่งเจ้าหน้าที่เรียกเป็นท่านเลย คุณพอทำบัตรเซ็นชื่อท่านคะเชิญทางนี้
เปลี่ยนทันที
เปลี่ยนทันทีหลงตัวเองคนจะเปลี่ยนง่ายมากเมื่อเป็นนักการเมืองโดยเฉพาะในสมัยแรกนะ ยิ่งสมัยแรกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เป็นสมัยแรกนี่เปลี่ยนกันทุกคนจากเคยเป็นคนธรรมดาพอเข้าสภาได้โอ้โหกลายเป็น ตัวทองคำขึ้นรถก็ขึ้นไอ้เครื่องบินก็ฟรีเขาอัปเกรดให้ไปไหนก็เรียกว่าท่าน
อืม
นะออกข่าวก็ต้องมามุงใช่ไหมขึ้นแท่นปุ๊บผู้สื่อข่าวก็ตั้งกล้อง
อ่า
อ่ะเนี่ยคือคุณ power ของสสของสภาไทยนี่แหละ
เอาแต่มันก็มีคุณเห็นสสไหมเวลาแกนนำพรรครัฐมนตรีมาก็มีสสมายืนลุมล้อม
ไอ้วอลเปเปอร์ ไอ้พวกวอลเปเปอร์ไอ้พวกนั้นมันอยากดังคุณเข้าใจไหม คนเป็นสสเนี่ย ต้องค้นหาหนทางของตัวเอง หนทางของตัวเองบทบา
อืม
ทของตัวเอง
ดิ้นรนดิ้นรน
มึง
ก็จะมีบทบาท
อยากจะเป็นบทบาทตัวร้ายนะมึงเป็นตัวร้ายให้เป็นเต็มที่เลย
เออ อืม
มึงอยากจะเป็นคนดีมึงก็เป็นคนซื่อสัตย์นะมึงแสดงให้มึงซื่อสัตย์เลยนั่งรถเมล์เลย
เอาไปว่าเขาแสดงอีก
นั่งรถเมล์เลย นักการเมืองคือนักแสดงผมยืนยันเลย
เอาอีก <laughs> แสดงตะกี้บอกคาสิโนนี่บอกนักแสดง
ไม่มันเป็นนักแสดงเลยแต่เข้าไปในสภาเนี่ยเหมือนคาสิโนเลย
เออ อืม
ไม่ใช่คาสิโนซื้อตัวกันได้เหรอ จ่ายเงินได้เหรอ
เขามีซื้อตัว
ผมเคยบอกแล้วงูเห่าอ่ะเต็มสภาแล้วงูเห่าเต็มสภาจริงไหมไอ้ผมไม่อยากจะพูดนะคุณชวนผมคุยเองนะ
อืม <laughs> สนุกดี
ก็นั่นแหละ
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแปลว่านี่เขี้ยวเล็บทางการเมืองนี่ยังมีอยู่นะเนี่ย
แล้วเรื่องงูเห่าเนี่ยผมเป็นคนพูดก่อนเลย โอ้แน่นอนสิ่งนี้ผมเรียนรู้มาหมดผมเป็นทั้งสสนักการเมืองเป็นเจ้าพ่ออ่างเป็นนักธุรกิจสีขาวผมก็ทำที่ดินผมก็ทำ กางเกงเสื้อผ้าผมทำหมดในชีวิตนี้จนกระทั่งมาผมก็เคยเป็นนักข่าวออกไปสัมภาษณ์คนผมก็ทำหมดทุกอย่าง
เออนักข่าวก็เป็นละ
ผมก็เป็นหมดเป็นคนคุกด้วย
เออ
ผมก็เป็น
อืม
เพราะฉะนั้นความหลากหลายเนี่ยมันดีตรงนี้ไงว่าเอามาเล่าให้ฟังได้
อืม อืม
เอามาคุยให้ฟังได้เขาบอกว่าชีวิตเนี่ย
อืม
นี่ผมไม่ได้พูดนะฝรั่งพูดเลย
อืม อืม
เขาบอก life life นี่คือชีวิต life is a fact เขาบอกชีวิตคือความจริง
อืม
fact is experience ความจริงคือประสบการณ์
อืม
experience is a knowledge ประสบการณ์คือความรู้
อืม
knowledge is wisdom ความรู้คือความฉลาด
อืม อืม
มันไม่มีทางข้ามขั้นตอนได้ มันไม่เป็นไปไม่ได้ที่ชีวิตเป็นความจริงความจริงคือความฉลาดไม่มีคุณต้องเรียนรู้คุณต้องมีประสบการณ์ดังนั้นการที่ผมมีประสบการณ์หลากหลายเนี่ยมันก็ทำให้ผมมีความรู้
อืม อืม อืม
ตกผลึกมาเป็นความฉลาด
อืม
เพราะว่าความฉลาดปัจจุบันนี้ผมไม่เอาแล้วผมไม่ไปหาเรื่องดีกว่านะผมไม่ไปต้องไปเป็นนักการเมืองผมไม่ต้องไปทำโน่นทำนี่ไม่เอา จะสนุกผมก็มาคุยเล่นคุยอะไรกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะ
ชีวิตมันมีความสุขอย่างนี้
มีความสุขในการวิ่ง
แล้วตอนนั้นไปเล่นการเมืองทำไมอะ
ก็คุณก็ถามไปได้ผมก็อยากจะทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำไงล่ะ ใช่ไหมอยากจะเป็นนักการเมืองอยากจะ เข้าไปในสภาอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขประเทศไทยแก้ไขคอร์รัปชัน
นี่ สร้างภาพสร้างภาพ
อ้าว
อยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศอยากจะแก้ไขพูดอะไรอยู่กับปากตังยาอยู่กับท้อง
ก็คุณว่ามันจริงหรือเปล่าล่ะ
ก็มันไม่จริงไง
จริงจริงนะวันแรก จริงนะวันแรกตอนที่ผมเข้าไป
เอามันต้องคิดอย่างนั้นจริงๆเออ
วันที่ผมเข้าไปแต่เมื่อผมเข้าไปแล้วผมรู้ว่าผมทำอะไรไม่ได้
เออ
ใช่ไหมกลับกันผมกลับว่าผม
เออ
ยิ่งทำยิ่งเจ็บตัวยิ่งเปลืองตัวนะ
อืม
ไฟน้ำน้อยมันย่อมแพ้ไฟมาก
อืม
เพราะฉะนั้น ผมก็เลยทิ้ง ทุกอย่าง นะเลิกนะ อุดมการณ์ทุกอย่างเก็บไว้ในลิ้นชักก่อนยังไม่ต้องใช้อุดมการณ์ ใช้ด่ากันดีกว่า
เออ
ด่ากันดีกว่า
อืม
มึงด่ามากูด่ากลับมึงด่ามากูด่ากลับมึงเลวมึงเลวมึงเลวกูเลวกว่า
คือชูวิทย์เป็นคนที่ข้อหนึ่งก็คือเขาไม่กลัวใครด่า
ยิ่ง
ด่ามาเลยกูด่ากลับ
เขาบอกว่
เขาเป็นคนนี้จริงๆ
านักการเมืองเนี่ยยิ่งด่ายิ่งดัง คุณดูเด็ทุกวันนี้
อืม
นักการเมืองคนไหนโดนด่ามากที่สุดคือมันดังมากที่สุดคน
ใครอ่ะใครนึกไม่ออกใคร
อ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาหรอก
ไม่ตามกัน ฮะอ๋อยิ่งด่ายิ่งดัง
ใครที่โดนด่า ยิ่งด่ายิ่งดัง
จริงๆนี่คนลึกๆนี่เขาอยากดังแบบนั้นไหม
แน่นอนสิ
ไม่อยากเหรอ
อยากดัง
เฮ้ยคุณชูวิทย์ไปสบประมาทเขา
ไม่ผมไม่ได้พูดเองนะ
คือมัน คือพร้อมที่อยากจะให้ตัวเองถูกด่าในทางเสียหายแต่จะดังคุ้ม
ใช่ใช่
มีเหรอเฮ้ยคนละไม่มี
เหมือนระฆังมี ผมไม่ได้พูดเองนะ
เออ
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบอกนักการเมืองเนี่ยให้เขาด่าดีกว่าให้เฉยอยู่เฉยๆเพราะถ้าอยู่เฉยๆคนเขาจำไม่ได้ว่ามึงเป็นนักการเมืองแต่ถ้ามึงโดนเขาด่าทุกวัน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 เนี่ยเขาจำได้ถ้าจำได้ข้างหน้ามาเขาก็จำมึงได้อ๋อไอ้นี่นี่เองไอ้ที่มันโดนด่าเยอะๆเนี่ย
เออ เออแต่ความดังมีความหมาย ดังเลยนะ มันมีนักการเมืองตั้งเยอะแยะที่คนไม่รู้จัก
นั่นเห็นไหม ไอ้นี่ใครวะ
แต่ถ้าคนนี้คนนี้ปุ๊บผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้
โอ้จำแน่นอน
โอ้โหรู้จักกันทั้งประเทศ
เห็นไหมได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์ไหม
เขาอยากเป็นไหม
อยากแน่นอน อยากดังแน่นอนใช่
เหรอ เออ
นี่เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย
เออ
วันหลังจะมาได้วิจารณ์ให้ฟังผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นยังไงมันต้องสร้างยังไงผมจะวาง
อืม
step ให้เลยว่าผู้ว่าจะต้องยังไงจะต้องทำยังไงจะต้องใส่รองเท้าจะต้องไปชี้ทางเท้าต้องไปชี้คลองสกปรกไปชี้ขยะไปชี้อากาศอย่างนี้ไปยืนจราจรชี้รถติดจะแก้ไขยังไงมันต้องทำอย่างนี้แน่นอน
เอางี้เดี๋ยวก่อนหาเสียง
<laughs>
นี่คุณอย่าไปทำกับคนอื่นนะ
เอาไม่มีผมจะไปทำคนอื่นไหม
คุณมานั่งกับผมแล้วคุณคิดว่า เรามาทำนายกันว่าผู้สมัครเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้าง
อืม
เพื่อเป็นการหาเสียงลองทำนายบุคลิกคนนี้
อืม อืม
ทำนายบุคลิกคนนี้
อืม
ทำนายบุคลิกคนนี้
ไม่ผิดหรอก
แล้วก็จะไปทำอะไร
นั่นแหละ
คุณได้เดาได้
ได้
อย่างคนนี้จะทำอะไรนี่คุณรู้เลย
เนี่ยแน่นอนเลย ก็ทำมาแล้วด้วย
อ
เดี๋ยวไปืชี้ขยะบ้างละเดี๋ยวน้ำท่วมก็ไปยืนกลางน้ำท่วมเดี๋ยวไปวัดฝุ่นวัดอากาศวัด
ม อืม
PM 2.5
อืมแต่ไม่เอาละ
นะโอ้ผมไม่เอา
กลับไปทำเอาด้วยไหม
โอ้ย <laughs> ยิ่งไม่เอาใหญ่ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้มันยังตลาดไปได้ไหม
ไม่ได้ ก็จบแล้วทุกอย่างจบไปหมดแล้ว
ธุรกิจอาบอบนวดมีโอกาสรอดไหม
ล้างมือในอ่างทองคำเขารอดก็อาจจะรอดเป็นที่ที่ไปมันไม่ได้เป็นทั้งหมดแล้ว
อืม
นะบางที่เขาอาจจะมี ก็เหมือนคุณที่คุณพูดกับผมอะบางคนอาจจะมีไอเดียเอาว่ามันเก่งด้านนั้นแต่ว่ามันเก่งด้านนั้นมันรู้จักทำ
อ
แต่ว่ามันก็มีแต่มาแต่ถ้า
ืม อืมไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วพอแล้วนะ เลิกทีจบไปที
ทุกวันนี้เห็นผู้หญิงนี่แบบเบื่อ
นะ ผมไม่เอานะ ผมเดี๋ยวนี้ธรรมะธรรมโม นะ ธรรมะธรรมโมแล้วเนี่ยกินข้าวออกกำลังกายสุขถ้าคุณคุยเรื่องวิ่งเรื่องออกกำลังกายเรื่องว่ายน้ำเดี๋ยวนี้ผมชอบดูคลิปเรื่องวิ่งแข่งเนี่ยวิ่งไม่ใช่วิ่งพวกวิ่งมาราธอนเงี้ยว่ายน้ำยังไงให้ถูกวิธีนะ
อืม
ฝึกปอดยังไงผมคิดว่าเป็นความสุขที่ดีมากเลยนะ
อ๋อนี่ก็คือการหาความรู้เพื่อให้ตัวเอง
ใช่ใช่
มีความสุข
ใช่ใช่
แล้วก็นอนหัวค่ำ
ใช่ใช่ใช่
ตื่นตอนเช้า
ใช่ใช่ใช่
ออกกำลัง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่เนี่ย
ไม่ไปแบบอดีตซึ่งโอ้โห
มัน
ตรากตรำ
ใช่มันเป็นชีวิตที่เราได้ทดสอบแล้วในบทบาทนั้นแล้วเราก็เพียงพอแล้วเราพอใจแล้ว
อืม อืม อืมอ่ะทั้งหมดนี่คือมานั่งคุยกันกินข้าวกันไป
ครับ ครับโอ้โหอิ่มมากเลย
อาหารอร่อย แล้วก็เรื่องที่คุยกันก็สนุกสนานแบบอร่อย
เยี่ยมมาก ครับครับ
เรียกว่าคุยอร่อย
ก็คุยกับคุณนั่นแหละมันถึงอร่อย
อ่ะ ไว้มีโอกาสไปหาที่กินแล้วนั่งคุยกันต่อ
อืมอร่อยอย่างนี้เปล่า
อร่อยจริง
เออนะอร่อยนะโอเค
เอาล่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคครับ